วันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2536 พระภิกษุและพุทธศาสนิกชนหลายแสน มุ่งหน้าสู่วัดหนองป่าพง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประเทศไทย สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก และพระเถระผู้ใหญ่จำนวนมาก ชุมนุมกันอยู่ที่นี่ ร่วมกับนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ และบุคคลสำคัญอีกหลายท่าน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เสด็จพระราชดำเนินมาถึงวัดหนองป่าพง เมื่อเวลา 16:19 น.ทุกพระองค์ ทุกรูป ทุกคน เดินทางมาพร้อมเพรียงกัน ณ เจดีย์พระโพธิญาณ อนุสรณ์สถานแห่งครุธรรม ของพระโพธิญาณเถร หรือหลวงพ่อชาสุภัทโท ในวาระที่กายสังขารของท่านจะแยกสลายคืนสู่ธรรมชาติ หลวงพ่อชาคือใคร พระภิกษุอีสานรูปนี้มีความหมายต่อพุทธศาสนิกชนชาวไทยและต่อโลกอย่างไร ผู้คนทั้งหลายจึงพร้อมใจกันมาที่นี่ในวันนี้ หลวงพ่อชากำเนิดในครอบครัวที่มีฐานะ แต่อยากละทิ้งสมบัติทางโลกเพื่อก้าวเดินบนเส้นทางธรรม หลวงพ่อชาพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้ แต่กลับมีลูกศิษย์ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อชาเป็นชาวอีสาน ใช้ชีวิตแทบทั้งชีวิตที่เมืองเกิด แต่ให้กำเนิดวัดสาขามากมายทั่วโลก หลวงพ่อชาเคร่งครัดในศีลาจารวัตรและการฝึกจิตตภาวนา แต่ก็ปรากฏอารมณ์ขันแก่คนทั่วไปเสมอมา หลวงพ่อชาเปี่ยมเมตตาธรรม แต่ศิษย์ของท่านก็ได้เคยกล่าวไว้ว่า ในบางครั้งท่านก็ดุเหมือนเสือ หลวงพ่อชาละสังขารไปแล้ว 25 ปี แต่ถึงทุกวันนี้ผู้คนมากมายก็ยังเรียนรู้ได้แง่คิดจากชีวิตของท่าน ชีวิตของหลวงพ่อชาเป็นอย่างไร สิ่งไหนคือแง่มุมให้คนปัจจุบันได้เรียนรู้ หลวงพ่อชาสุภัทโท เกิดเมื่อพุทธศักราช 2461 ในหมู่บ้านเล็กๆของอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เด็กชายชาเป็นคนช่างพูด อารมณ์ดี มีลักษณะผู้นำ ไม่ค่อยทะเลาะกับใคร แต่มักเป็นผู้ไกล่เกลี่ยคลี่คลายปัญหา ยามเพื่อนๆมีเรื่องขัดแย้ง ครอบครัวของเด็กชายชานับว่ามีฐานะดี ชีวิตวัยเด็กของท่านคือการเรียนหนังสือควบคู่กับการช่วยงานของทางบ้าน เช่นเลี้ยงควายและดูแลไร่ยาสูบ หลวงพ่อชาเคยเล่าถึงตัวท่านในวัยเด็กว่า คิดอยากเล่นเป็นพระจึงห่มผ้าขาวม้าแทนจีวร ตั้งตนเป็นสมภารให้เพื่อนๆที่เล่นเป็นโยมถวายภัตตาหาร แล้วก็รับศีลรับพร ความสนใจเรื่องวัดเรื่องพระทำให้เด็กชายชาขอให้พ่อแม่พาตัวไปฝากเป็นศิษย์วัดเมื่ออายุราว9 ขวบ จนบรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ 13 เป็นเณรอยู่3 ปีก็ลาสิกขาออกไปใช้ชีวิตทางโลก นอกจากช่วยทางบ้านทำไร่ทำนาแล้วนายชาก็เคยเที่ยวเตร่เคยมีความรักเคยจีบสาวและเคยอกหักเช่นคนหนุ่มทั่วไป
สัญชาตญาณของความรักมันก็ต้องมีกับเพศ อย่างเพศชายก็ต้องมีความรู้สึกกับเพศหญิง มันก็เป็นอย่างนั้น เป็นกระแสของชีวิตจะต้องมีการเรียนรู้
ท่านอุปสมบทเมื่ออายุ 21 ปี ด้วยความชื่นชมยินดีของโยมพ่อโยมแม่ และด้วยความเบื่อหน่ายชีวิตทางโลกกับความสนใจในพระศาสนาที่มีอยู่เดิม พระชาก็ไม่มีความรู้สึกอยากจะลาสิกขาไปเมื่อออกพรรษาเหมือนพระหนุ่มๆรูปอื่นที่อุปสมบทพร้อมกัน พระภิกษุชาเริ่มต้นจาริกธุดงค์หลังจากศึกษาปริยัติธรรมอยู่7 ปี สำเร็จการสอบนักธรรมชั้นเอก มีความรู้เพียงพอจะแปลหนังสือธรรมบทได้หลายเล่มและเป็นผู้สอนปริยัติธรรมแก่พระเณรได้แล้ว ด้วยท่านตระหนักว่าการศึกษาคงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ และพระบรมศาสดาก็คงไม่มีพุทธประสงค์ให้บวชเพื่อมาเรียนเพียงอย่างเดียว ท่านจึงอยากศึกษาทางปฏิบัติดูบ้าง พระภิกษุชาและเพื่อนสหธรรมิก จาริกธุดงค์ยาวไกล เสาะหาโอกาสฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจากครูบาอาจารย์หลายท่าน ผู้ร่วมธุดงค์รอนแรมลดลง และเพิ่มขึ้นไปตามแต่ละเหตุปัจจัย ระหว่างการเดินทางไกลและธุรกันดารนั้น ในวัยหนุ่มนายชาเคยกลัวผีขนาดหนัก การบำเพ็ญภาวนาในป่าช้าหาความวิเวกจึงเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของภิกษุชาในการก้าวข้ามความกลัวสู่ความเห็นแจ้งในชีวิตและความตาย รวมทั้งความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานทางกายที่เกิดขึ้นหลายครั้ง
ป่าช้าต้องมีสิ่งลึกลับมีผีมีอะไรทำนองนั้นมีความเงียบความสงัดแล้วก็มีความรู้สึกกลัวขึ้นมาความกลัวมันเกิดขึ้นท่านก็ถามว่ามันกลัวอะไรถ้ามันกลัวตายแล้วมันตายอยู่ที่ไหน แล้วมันก็จะตอบออกมาว่าตายมันก็มีอยู่ที่เรานี่แหละแล้วจะหนีไปไหนมันก็ถามอย่างนั้นดิ มันก็คงจะได้คำตอบออกมา
ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิ วินยูชนย่อมรู้เฉพาะตนเอง ความรู้แจ้งเห็นจริงจากการปฏิบัติเป็นสิ่งที่หลวงพ่อชารับรู้ได้เฉพาะตนอย่างสุดที่จะพรรณนาให้ผู้อื่นฟังได้ แต่ในการสั่งสอนสานุศิษย์หลวงพ่อชามักเล่าถึงกิเลสและปัญหาต่างๆที่ท่านเคยผ่านพบอย่างเปิดเผยเป็นกำลังใจให้เหล่าศิษย์ว่าทุกคนล้วนต้องเคยเผชิญความท้าทายทางจิตใจเหล่านั้น หลวงพ่อชาเคยบอกเล่าไว้เองว่าแม้จะบวชแล้วหลายปีแต่กามราคะก็ยังคงเป็นความท้าทายสำคัญที่ท่านต้องต่อสู้อย่างยากลำบาก พระภิกษุชาพรรษา 16 เดินทางกลับสู่แดนเกิดจากการนิมนต์ของโยมมารดาและญาติมิตร ดงหนองป่าพงอยู่ห่างจากบ้านเกิดของพระชาราว3 กิโลเมตรในอดีตเป็นผืนป่าหนาทึบ พระชานำคณะมาปักกลดที่นี่เมื่อต้นเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2497 เป็นจุดกำเนิดวัดหนองป่าพง วัดป่าอันห่างไกลกันดารที่ต่อมาจะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก
วัดหนองป่าพงเขาก็บอกว่าเป็นพื้นที่หวาดเสียวเป็นพื้นที่ที่มีอันตรายเขาก็พูดอย่างนั้นแต่ความจริง คนเราไม่คุ้นเคยมันก็อาจจะคิดอย่างนั้นไปเป็นธรรมดาธรรมดาแต่ในรูปแบบของความรู้สึกอาตมาแล้ว ป่าให้ความอบอุ่นเห็นต้นไม้เกิดความอบอุ่นเหมือนกับเพื่อนเหมือนเรามีที่พึ่งแต่หลวงปู่อาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้ท่านจึงเห็นว่าป่ามันเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์เป็นพื้นที่เหมาะ สำหรับการเจริญสมณธรรมและก็การประกาศธรรมด้วย
ปัจจุบันสาธุชน สามารถเดินทางสู่วัดหนองป่าพง โดยใช้เวลาเพียงราว 20 นาที จากตัวอำเภอวารินชำราบ แต่ในอดีตที่นี่นับว่าห่างไกลจากชุมชน ไม่มีถนนไม่มีไฟฟ้าหรือน้ำประปา วัดปฏิบัติของพระธุดงค์กรรมฐานยังไม่เป็นที่คุ้นเคย ทั้งบางครั้งยังถูกมองด้วยความระแวงหวาดกลัว ความเป็นอยู่ของพระเณรที่ป่าพง จึงอัตคัดฝืดเคือง ในบรรดาครูบาอาจารย์ที่หลวงพ่อชาเคยธุดงค์ไปนมัสการศึกษาข้อปฏิบัติด้วยนั้น พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต คืออริยสงฆ์ที่หลวงพ่อชากล่าวถึงเอาไว้ว่าได้เมตตาบอกหนทางปฏิบัติให้แก่ท่านจนหมดสิ้นสงสัย วิถีของวัดหนองป่าพง ดำเนินสอดคล้องกับสำนักของหลวงปู่มั่น ขณะเดียวกันก็มีแนวปฏิบัติในแบบของหลวงพ่อชา
When he established Wat Pah Pong, it was established on the kind of style of Luang Pu Man. But the thing that Luang Por Chah emphasized over and over again at Wat Pah Pong was a sense of samaki, of working together, where Luang Pu Man was more or less like monks would come and go off on Tudong separately, where we had to do everything together. We had to sweep the monastery, we had to carry water together, had to meet together in the morning for puja, in the evening for puja, patimokkha every fortnight, and everybody was expected to participate. And this sense of samaki.
หลวงพ่อชากำหนดแนวทางของวัดอย่างเคร่งครัดตามพระวินัย เน้นสติ ละทิฏฐิ สร้างปัญญา มีพิธีกรรมน้อย นอนน้อย ปฏิบัติมาก กินอยู่เรียบง่ายสมถะ ปราศจากการสร้างวัตถุมงคล หรือการเรี่ยไรบอกบุญ นามของวัดหนองป่าพงและหลวงพ่อชา ค่อยๆเป็นที่รู้จักและศรัทธามากขึ้นทีละน้อย หลวงพ่อชาสั่งสอนพระภิกษุในวัดอย่างเข้มงวด มุ่งการปฏิบัติบำเพ็ญ มุ่งต่อไตรสิกขา มุ่งศึกษาธรรมวินัย แต่ภาพถ่ายของหลวงพ่อชาจำนวนมาก กลับสร้างความรู้สึกแก่ผู้ได้เห็นว่า ท่านเป็นพระใจดี มีอารมณ์ขัน
ความจริงก็ไม่ขันแต่มันเป็นกิริยา มันเป็นกิริยาของผู้ที่จะชักจูงคน ต้องแสดงออกในลักษณะกิริยามากกว่า แต่มันไม่ใช่อารมณ์ขัน <laughs> แต่คนก็พูดว่าเขาชอบอย่างนั้นเขาเลยว่าอารมณ์ขันทำนองนี้นะ
He had a lot of kind of charisma. His personality was <clears throat> very outgoing and friendly. You know, he was something that was, he could tune into people's needs very quickly. You know, you were drawn to him.
ความจริงนะท่านก็มีเมตตาความหวังดี อยากช่วยทำนองนี้นะ เหมือนบางอย่างมาแล้วท่านจะเหมือนกับดุ บอกว่ามันควรที่จะเปลี่ยนเขาบ้าง ดูแล้วก็มีความหวังดีอยู่อาตมามีความรู้สึกว่าท่านให้ความเคารพต่อพระวินัยทุกสิกขาบท จะไม่ให้ความรู้สึกบกพร่องผิดพลาดเพราะท่านก็ย้ำของท่านอยู่ตลอดถ้าทำอย่างนั้นอย่ามาอยู่กับผมถ้าพูดอย่างนั้นนะ <laughs> จะว่าดุก็ไม่ใช่
Some monks say he was very fierce, and he could be quite stern. I would put it more in the English sense of being stern. I never felt he was angry in some kind of losing his mindfulness. But I think he could be very strict, very stern. And I appreciated that. So I never felt, even when he would scold me or correct me, I never suspected it was just from being in a bad mood. It had a point to it. He was using it to help me rather than just to Make it, letting a kind of emotion take him over.
วัดสาขาของวัดหนองป่าพงเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในทุกภูมิภาคของประเทศ ขณะเดียวกันแม้หลวงพ่อชาจะพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้แต่วัดปฏิบัติและวิธีสั่งสอนแบบพูดน้อยแต่จี้ที่ใจของท่านก็ได้ดึงดูดความสนใจจากชาวต่างชาติที่มีศรัทธาจะศึกษาพุทธธรรม
During that time, people have asked about how could you learn when you had no common language. And Luang Por Chah was always saying it's just a matter of training, of learning, because the Dhamma isn't about language, isn't dependent upon language. It's about action and speech and right attitude and being mindful, being aware.
วัดปฏิบัติของหลวงพ่อชาคือประจักษ์พยานแห่งความเป็นไปได้ของผู้คนในปัจจุบันสมัย ที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติเป็นธรรม ปฏิบัติสมควร ตามวิถีที่องค์พระบรมศาสดาได้ทรงค้นพบและบอกทางไว้ แสดงให้เห็นว่ามรรคผลยังไม่พ้นสมัย หากยังดำรงอยู่จริง พิสูจน์ได้จริง และปรากฏผลจริง สัจธรรมเหล่านี้ล้วนเป็นสากล ที่ชนทุกชาติทุกภาษาและวัฒนธรรม สามารถเข้าถึงได้
ส่วนมากท่านก็ทำให้ดู ท่านจะนอนน้อย และความอดทนก็มากเป็นเพราะท่านฝึกมาแล้ว ทำนองนี้เกิดความชำนาญแล้วในเรื่องนี้ไม่ยุ่งยากไม่ลำบากทำงานก็เหมือนกัน ไม่เคยเห็นว่าท่านบอกให้หยุดงาน ทำนองนี้นะทำกิจวัตรแต่ท่านไม่เรียกว่างานหรอกท่านเราเรียกกิจวัตร อันใดที่มันเป็นประโยชน์ต่อการเป็นอยู่ มันก็ให้ทำก็นำพาด้วย เวลากลางคืนมาตีสามท่านให้ รู้จักการพักผ่อนหลับนอนมันก็ได้ความเข้มแข็งมีความรู้สึกหนักแน่น ถ้าเกิดความเคยตีสามเป็นเรื่องธรรมดา วันพระ ท่านก็บอกว่าต้องไม่นอน ถ้าคนที่มีความคุ้นเคยมันเป็นเรื่องธรรมดานอนก็ได้ไม่นอนก็ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนั้น นี่เป็นลักษณะของธุดงค์ กติกาก็คือธุดงค์นี่แหละ
Just from my impressions, his way of teaching was very direct and simple. Buddhism can sound very complicated. In so many ways, Buddhism is taught through prapeni, through customs, through various teachings that sound to Westerners very complicated, and you know, at first they don't comprehend what all that means. Like Four Noble Truths, which is a simple enough teaching. But nobody in the West have ever taught the truth of suffering.
So there's a lot of doubt about that.
ชาวต่างชาติมากมายสนใจศรัทธาศึกษาพุทธธรรม ตามแนวทางของหลวงพ่อชามากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุด องค์กรชาวอังกฤษที่สนใจศึกษาพระไตรปิฎก ก็ได้นิมนต์หลวงพ่อชาให้ไปสั่งสอนพุทธธรรม ที่มหานครลอนดอน
He was beyond culture, he had the wisdom to adapt to any kind of situation. And that's what was so impressive, because it wasn't like he was a bit just a Thai cultural paragon, he was also just a developed human being, a wise human being, that one could sense that even if you weren't Thai or couldn't understand Thai language. He understood the world, understood Dhamma. So the world, whether it was in the context of Thailand or England, didn't really make that much difference, because he was teaching a universal teaching rather than just a cultural one. And that's why so many attracted so many foreigners, why there's so many Phra Farang in Thailand and in the Western world at this time.
ปัจจุบันชาวต่างชาติมากมายในนานาประเทศ มีโอกาสฝึกฝนสติปัญญาพัฒนาตนเอง ตามพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านวัดสาขาของวัดหนองป่าพงที่ขยายจากประเทศไทยออกไปงอกงามอย่างต่อเนื่องในต่างแดน สิ่งเหล่านี้มีจุดเริ่มที่วัดป่าสมถะแห่งหนึ่งในภาคอีสาน โดยพระภิกษุผู้ไม่ยินดีในลาภสักการะ ละทิ้งสินทรัพย์ทางโลกมาสั่งสมอริยทรัพย์ในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นขุมคลังแห่งสติและปัญญาเพื่อแจกจ่ายสู่เพื่อนมนุษย์ ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อชาคืออนุสาสนียปาฏิหาริย์คำสอนที่เป็นจริง สอนให้เห็นจริงปฏิบัติแล้วได้ผลสมจริง เมื่อพินิจชีวิตปฏิปทาและคำสอนของหลวงพ่อชาเราได้เห็นชีวิตที่เปี่ยมประสบการณ์ของการเรียนรู้เพียรพยายาม พิสูจน์ทดลอง จนรู้แจ้งประจักษ์จริงในสิ่งที่ศึกษา ขณะเดียวกัน เรายังเห็นชีวิตที่เรียบง่าย สันโดษ เบียดเบียนน้อย ดำรงตนผ่องแผ้ว เบาสบาย ไกลจากความทุกข์ ความกังวล มุ่งแต่จะสร้างประโยชน์แก่ผู้คนและสรรพสิ่งรอบข้าง คำสอนของหลวงพ่อชา ดุจดวงประทีปที่ส่องทางไปทั่วโลก สวนทางกับกายสังขารของท่านที่ร่วงโรยด้วยวัยไปตามกฎอนิจจลักษณ์ เสมือนเป็นอีกหนึ่งสัจธรรมที่หลวงพ่อชาได้สั่งสอนผ่านการเทศเงียบที่กินเวลายาวนานนับ10 ปี
อาตมาว่าหลวงพ่อชาท่านมีความรู้สึกบริสุทธิ์ พูดอย่างนั้น ทุกอย่างท่านจะอยู่อย่างเรียกว่าไม่ให้ มีส่วนบกพร่อง แม้กระทั่ง ชีวิตตอนที่ท่านจะมรณภาพร่างกายสังขารใช้มานานมันก็ทรุดโทรมมันก็เสื่อมสภาพเราก็ดูแลรักษากันไป ก็ไม่มีอะไรมากแค่นั้น
He's an inspiring figure, and he's a modern person. So it's not like, when you're talking about the Buddha, you're talking almost like a mythical person, someone from the past. But in terms of my experience, this was, I knew him personally, lived with him. So you can see that this is possible for all of us. Enlightenment or seeing clearly and being free from delusion is a reality in the present. It's not just some ideal that that might happen or that
ก่อนรุ่งสางวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2535 พระโพธิญาณเถร หรือหลวงพ่อชาสุภัทโท ได้ละสังขารจบการเดินทางในวัฏสงสารลงอย่างสงบ รูปขันธ์ของท่านได้เสื่อมสลายไปตามกฎธรรมชาติ หากเรื่องราวและคุณธรรมของท่านยังคงปรากฏสืบมาตลอดระยะเวลาเสี้ยวศตวรรษในรูปของวิถีแนวทางและคำสอนอันพึงยึดถือแห่งพระสงฆ์สาวกในพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นมรดกธรรมจากหลวงพ่อชา พระภิกษุรูปสำคัญแห่งยุคสมัยปัจจุบันนี้
ญาติโยมทั้งหลายที่มาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในวันนี้ หรือทุกวันที่ไหนก็ตาม ให้โยมระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้านั้นระลึกยังไงว่าพระพุทธเจ้าท่านทำยังไง ท่านพูดยังไง ท่านสอนยังไง ก็ระลึกถึงคุณท่าน เราก็รู้จักคุณของท่านแล้วเราก็ปฏิบัติตามธรรมะคำสอนของท่านนั้นก็เรียกว่าเราปฏิบัติตามธรรมะ เมื่อเราปฏิบัติเข้าไปใกล้ธรรมะเราก็เข้าใกล้พระพุทธเจ้า เมื่อเราเห็นธรรมะเราก็เห็นพระพุทธเจ้า